ฟอร์ด เอเวอเรสท์ เป็นไงครับอาการ
หอนเป็นจังหวะนะครับ
หอนเป็นจังหวะ
เวลาเราพอเบาแล้วมันเงียบ
ความเร็วเท่าไหร่ครับที่เริ่มได้ยิน
เร่ง ความเร็วประมาณสัก100 80 ขึ้นไป
101ได้ยินแล้ว ได้เดี๋ยวผม test ดูอันนี้มาจากไหนกันเนี่ย
ลพบุรีฮะ
ลพบุรีเลย <laughs> นุ่มๆ เอาเข้าห้อย
มันแจ๊ดแล้วมันเสียงเบาแล้วมันหาย
สองดู ดังตอน กดคันเร่งหรือยกคันเร่งครับ
ตอนดังตอนกดเครื่อง
กดคันเร่งดัง เดี๋ยวผมดูให้ครับ นั่งรอตรงนี้ก็ได้
ครับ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 
ฟอร์ด เอเวอเรสต์นะครับเฟืองท้ายหอน จากลพบุรี วีระคาร์เซอร์วิส วันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับซ่อมเฟืองท้ายหอนฟอร์ด เอเวอเรสต์ มาจากลพบุรี เลขไมล์เท่าไหร่คันนี้250,000นะ ทำไม250,000เอาเข้าทั้งสองยกปั่นเฟืองท้าย ฟอร์ด เอเวอเรสต์ โรคประจำตัวนะเฟืองท้ายหอน จัดการได้นะครับซ่อมได้วันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับ อันนี้มาจากลพบุรีนะครับเดินทางมาจากลพบุรี มาถึงแต่เช้าเลยนะครับ เอาหน้าอีก
มันดังแบบรำคาญ